ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
เรายังอยู่กับแชมป์ใหม่หนึ่งสมัยหมาดๆน้องปลื้มเด็กชายผู้ใช้เสียงเพลงนำทางชีวิตต้องมาเจอกับหญิงสาวสุดขยันที่ขอมาสู้หวังได้กลับไปเรียนต่อจะเป็นใครที่คว้าชัยไปครอง
แชมป์วันนี้แชมป์ใหม่ฮะแชมป์หนึ่งสมัยสะสมเงินทุนอยู่ สองหมื่น บาทจากเงินชโยประกันเงินด่วนครบจบที่เงินชโยปลื้มจากสิงห์บุรี เฮ้ พี่ปลื้มสวัสดี อ้าวสวัสดีครับ ไม่ใช่ที่เราอยู่นี่เออ เราผมให้ปลื้มหน่อยเร็ว
ยังทำตัวไม่ถูกเลย
มามาถึงปลื้มก็จะร้องแล้วอะปลื้มไม่ฟังใครเลยวันนี้เราเป็นแชมป์เราร้องที่หลัง
ครับผม
เออความรู้สึกเป็นไงของการได้แชมป์มาเนี่ย
รู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็เป็นอะไรใหม่ๆครับ
รู้สึกเป็นอะไรใหม่ๆครับผม
ดีนะพี่แฟรงค์ไม่โดนตัวน้องเมื่อกี้
ทำไมอะ
ยังเปียกๆอยู่เลยแชมป์หมาดๆ
แชมป์มากๆไปเข้าเครื่องปั่นซะหน่อยไหมล่ะเฮ้ยบ้าบอวันนี้พร้อมสู้ต่อไหมครับ
เออ
พร้อมครับ
วันนี้จะได้พบกับชีวิตจริงของแชมป์ฮะและด่านแรกพบกับหญิงสาวที่มาขอคว้าทุนการศึกษาเพื่อกลับไปเรียนต่อพิงจากนครปฐม เอ๊ะพิงสวัสดีค่ะเชิญตรงนี้เลยค่ะแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวสิริกร เสาหงทอง ชื่อเล่นชื่อพิงค์ อายุ ยี่สิบ ปี มาจากจังหวัดนครปฐมค่ะ
เออทำอะไรอยู่คะตอนนี้
ตอนนี้หนูทำงานอยู่คุณป้าค่ะรับจ้างส่งไก่สดค่ะ
เออ ส่งไก่สด
ใช่ค่ะ
เออไก่สดนี่มาเป็นตัวตัวไหมหรือว่าชำแหละมาแล้วเรียบร้อย
เอ่อ เป็นชิ้นส่วนไก่ค่ะ มามาที่โรงงานเขาชำแหละมาแล้วค่ะ
เออ อ๋อเขาชำแหละมาแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วเอาไปส่งที่ไหนคะ
อ่า ไปกระจายส่งตามตลาดค่ะ ร้านค้าตามตลาดอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเออเออไม่เคยติดตามอาชีพนี้นะไปดูเรื่องราวของพิงค์กันครับ
ตอนนี้หนูมีอาชีพรับจ้างทั่วไปค่ะ ทุกวันนี้ก็ส่งไก่สดกับป้าค่ะ ป้าเขาก็จะมีรถเข้าไปรับชิ้นส่วนไก่ที่โรงงานค่ะ แล้วก็ออกไปกระจายส่งลูกค้าค่ะ ตามตลาดค่ะ ตามบ้านลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ ตามร้านค้าด้วยค่ะ พอเวลาไปถึงที่โรงงานเราก็เตรียมผ้าใบเตรียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รอโยนไก่ขึ้นท้ายกระบะ พอโยนไก่เสร็จแล้วก็มาหน้ารถแล้วก็มานั่งเช็คค่ะ เช็คบิลเช็คอะไรลูกค้าว่าสินค้าครบไหม ถ้าครบเราก็ออกจากโรงงานเพื่อที่จะไปส่งลูกค้าค่ะ แต่ละวันไก่ที่รับมาเต็มคันก็จะอยู่ที่ประมาณสามตันห้าค่ะ แล้วก็แจกจ่ายตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งไว้ค่ะ หนูทำงานตั้งแต่จันทร์ถึงเสาร์ค่ะ เวลาบ่ายถึงแปดโมงเช้าค่ะ หนูมาทำอาชีพนี้ก็เพราะว่าหนูยังไม่มีอาชีพติดตัวแล้วป้าก็รับหนูเข้าไปทำงานค่ะเพื่อที่หนูจะมีรายได้ค่ะ ถ้ามีเวลาว่างจากการส่งไก่หนูก็จะฝึกร้องเพลงเพื่อที่จะไปออกประกวดตามงานต่างๆค่ะเวลาที่หนูไปประกวดตามเวทีต่างๆป้าก็จะเป็นคนไปส่งหนูขึ้นเวทีทุกครั้งค่ะแล้วป้าก็จะคอยให้กำลังใจทุกครั้งแม้ว่าผลจะแพ้หรือจะชนะค่ะ ตอนนี้ครอบครัวหนูก็มีสามคนค่ะย่าหนูอายุหกสิบสี่ค่ะมีอาชีพรับจ้างเฝ้าแคมป์คนงานค่ะ น้องสาวหนูก็อายุสิบเอ็ดขวบค่ะเรียนอยู่ชั้นป ห้า แล้วก็จะมีป้าคอยมาดูแลรับหนูไปทำงาน ทุกวันนี้ย่าก็ดูแลน้องเป็นหลักค่ะคอยส่งน้องไปโรงเรียนทุกวันนี้หนูก็ทำงานอยู่กับป้าได้เงินวันละสองร้อยบาทค่ะแล้วก็เก็บไว้ให้ย่าแล้วหนูก็อยู่กินฟรีกับป้าค่ะตัวหนูเองก็ไม่ได้ใช้จ่ายอะไรค่ะ คุณป้าเป็นพี่สาวพ่อค่ะก็คอยดูแลหนูมาตั้งแต่เล็กเลยคุณป้าก็ดูแลหนูทุกอย่างเลยค่ะเขาก็สอนให้เป็นคนดีอย่างเงี้ยค่ะที่สำคัญเลยคือคุณป้าค่ะให้อาชีพหนูทำให้หนูมีรายได้ค่ะ
น้องพิงค์เนี่ยจะเป็นเด็กที่ไม่ดื้อเป็นเด็กที่สอนง่ายแล้วที่ว่าอยากจะผลักดันเพราะว่าน้องพิงค์เป็นเด็กกตัญญูเห็นเพราะเวลาเวลาเขาอยู่กับเราหรืออยู่กับคนรอบข้างเขาจะเอื้อเฟื้อทุกอย่างถึงแม้ตัวเขาจะไม่มีเนี่ยเขาก็จะไม่ลังเลที่จะช่วยคนอื่นค่ะ ในอนาคตนะคะมองเห็นภาพเขาว่าถ้าอยากให้เขามีได้มีทุนสักก้อนหนึ่งไปเรียนให้จบเพื่อที่จะดูแลทุกคนในครอบครัวได้ค่ะป้าคิดว่าป้าเชื่อว่าน้องพิงค์ต้องทำสำเร็จค่ะ
หนูมีความฝันอยากจะเรียนต่อให้จบค่ะได้วุฒิแล้วก็ทำงานข้าราชการค่ะเพราะว่าหนูอยากมีงานประจำค่ะได้รายได้ดีๆค่ะหนูอยากทำงานข้าราชการเพราะว่าสวัสดิการเขาดีค่ะเวลาญาติคนในครอบครัวเจ็บป่วยค่ะจะได้เบิกมาดูแลรักษาเขาได้ค่ะตัวหนูเองก็อยากเห็นภาพตัวเองได้ตอบแทนป้าค่ะที่ส่งเสียเลี้ยงดูหนูมาค่ะตั้งแต่เด็ก เป้าหมายที่หนูมาในวันนี้หนูอยากมีทุนสักก้อนหนึ่งเพื่อที่จะให้หนูและก็น้องอะค่ะได้เรียนต่อแล้วเอาวุฒิเนี่ยไปหางานดีๆทำค่ะหนูเชื่อว่าถ้าหนูได้มีการศึกษาที่ดีก็จะมีรายได้ที่ดีตามมาค่ะแล้วชีวิตครอบครัวของหนูก็จะดีขึ้นแน่นอนค่ะ ขอกำลังใจจากชาวจังหวัดนครปฐมช่วยเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
เสียงปืนลั่นปัง ตื่นผวังคลำหัวอก คว้าเอ็มสิบหกหลบเข้ารกเตรียมต่อสู้
ภาพรวมการร้องวันนี้ก็ถือว่าเป็นการร้องเพลงจดหมายจากแนวหน้าที่ดีมากๆอีกครั้งหนึ่งของเด็กอายุเท่านี้ ภาพรวมดีและสูสีอีกครั้งหนึ่งครับรอตัดสินครับ